สวัสดีครับ ลุงเด่นพากินพาแซ่บมาแล้วครับวันนี้ลุงเด่นมีลาบปลา อันนี้ลาบปลาจีนพี่น้องอันนี้ น้ำซุป วาง ลุงเด่นไอ้ทอด ใบมะกรูดกรอบๆน้ำซุปขมๆมาข้าวเหนียวเหมือนเดิม แซ่บๆพี่น้อง ไอ้ ซอยตะไคร้ใส่ ผักก็มีผักเหี่ยว มีแตงมีถั่ว ต้นน้ำด้วย ผมปีอ่ะ ใบมะกรูด
หารายการกีฬาได้ หาเห็นว่าน้อง มาที่บ้าน ไม่มาหาแม่ บอกว่ากลางวัน ไปนอนหอกับเพื่อน ไม่ มันลง นั่น ฟุตซอล เขามีโค้ชให้เทแต่ที่งาน
ผม
บอกว่าวิ่งประมาณ7 ครั้งจะเข้ามหาลัยเรียนตอนเย็น
โอ้ ขอโทษขอไปด้วยพี่น้อง
เหนื่อยว่ะ แล้วพอดี เพื่อน ไปสอบที่มหาลัยนะที่เรียนหนังสือ สอบติดเขาเข้าหอเพื่อค่าเรียน
ตะไคร้ท
ก็เลยมานอนกับเพื่อน
อดน้ำมันอ่ะทอดกรอบๆพี่น้อง
เพื่อนไม่ว่าอะไรไม่ว่า เช้าก็ตื่นไปวิ่งด้วยกันจะได้มีแบบ บอกว่าฝึกหนักมากแม่ไม่เหนื่อยมาก
โอ้ยเหนื่อยดีได้เก่ง
เขาคัดคนออกเยอะ
บรรยากาศหน้าบ้าน
เยอะเขาบอกแต่น้องคนเดียวไม่ ยังไม่ออก
เจอ เด็กจำแท้ แห้งเลย
ไม่พอกัน
พี่พิมพ์อะไรไปเนี่ย นะ พี่พิมพ์อะไรไป ผมพิมพ์มาเล่าเต็มที่พี่บอกว่า
ทอดพอดีเลยใบมะกรูด
ไม่กับน้อง พี่เป็น เจใช่ไหม เจอะไร เจ
ตอนแรก เจคอบ
เดี๋ยว
ตรงท้องพี่น้อง
เจ ลองอยู่ที่ ลองใจคน นะ ที่ไม่ส่งเลย ที่เป็นเจ
เจคอบ
เจอะไรเจ
ขายคอปขายคอป
ที่ไปเอาปะ เราเลย ไม่อ่านเลย ถ้าเอาไม่ใช่
ก็จะได้กินพี่น้อง หลายชั่วโมง
เป็น ยืน
ต้นหอมมีต้นเดียว
นี่คือหมูพูด
ไม่หมด
แต่เราเอาเครื่อง หนัก
เอาไปได้ ก็เอามาคืนแก
ทั้งหมดทั้ง นี่ บ้านอยู่ซอยมันเอง เคยหน้า ยี่ ตอนยี่มันทำงานอยู่ เรียกว่าไอ้เด็กไหนชื่ออะไร จำชื่อไม่ แต่ก่อน จริงมัน3 ปีที่แล้วมันอายุ24มันเพิ่งเลิกกับผัว เออบ้าน
3 ปีที่แล้ว
มันอยู่ หนองกระน้ำ เนี่ย คือ อีซูนะ ไม่รู้โหแล้ว
ทำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เลยได้ไง
บอกแม่มันเมียกันนะ เด็กมันไม่ใช่เด็กมันค่อยเป็นเด็กจริงด้วย แต่ก่อนผมมีรถไอ้เหี้ย
โอเคไม่รู้จะที่อะไรบ้างเลย
ที่ทำกันแบบ ไม่เป็นไร
มันแห้งแข็ง
โอ้มา
สงสัยใส่เยอะมันร่วง
บอกแห้งๆที่เอาแห้งๆ
บอก ที่ไปต้ม นะ
ไปต้ม
ไม่ กระทะที่เอาไปคั่วเป็นผักแห้ง น้ำพริก
มันก็แห้งเนี่ย
อันนี้ไม่มีน้ำอ่ะ
เอาน้ำมันก็ออกหรือว่ามันไม่กินเลย
ใส่ใบมะกรูดทอดกรอบๆพี่น้อง
ช่วยกันให้หมด
อืม หมุนนู่น ว่า อะไร เลย
ตัว ดีแต่
ไม่เจอเลย
ไอ้คนเยอะแยะต่อ
ไม่แบตหมดว่าง ไฟดับแบตหมดหรือเปล่ามั้ง
เป็นสาวน้องน้ำเดียว แต่น้องมันเนี่ยเศร้า
ไม่ได้ไป ไม่ไป ไม่ไป
เอาใหญ่ๆจะสาวปูนั่นเหมือนไม่แข็ง
บ้านเลยสักที่ว่า2,500แต่ว่ามันมีอยู่ตัวบ้านแก ผมว่ามีอยู่ตัวบ้านแก
ใส่หมดไว้ไหน
ตะไคร้ทอดมันดอกมันๆพี่น้อง
โอ้ บูไปเลย
ยืมมา
ไปสวนนะ
เอาจะไปไหนไม่ก่อน
เออไปสวนเนี่ยผมยังสวน
ลมมาแล้ว
ใส่ได้ป่ะใส่ดิ
ไป
โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง รีบกินไปหน่อย
บอกเลยผม
อันนี้ไม่หมด
โอ้ ผักไหล คำสุดท้ายพี่น้องคำใหญ่ๆขอโทษขออภัยโอ้ย
ไปสวนไปสวนเอาเลย ไปสวน
ไปเอาหน่อไม้เอาว่าหน่อไม้อะ ต้องถามพี่เอกนะ ขึ้นเยอะอยู่นะหลายหน่ออยู่ หน่อไม้หน่อไม้
สองสามหน่ออยู่
ยังไงมันนี่เราเลยไป
เอาสำหรับอีนี้
เก็บจานก่อน
โอ้ลาบปลาจีนพี่น้อง แซ่บหลาย
เอาไปดูตอนที่พาผมนะ
น้ำซุปขมๆ
ไก่นะแม่จะเอาไก่นะ
เอาสำหรับเมนูนี้ถ้าลุงเด่นกินมูมาไม่สุภาพยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง
เอาเปลี่ยนจานก่อนเดี๋ยวค่อยไป
สำหรับวันนี้ก็ลุงเด่นก็เอาลาบปลาจีนมาฝากมาต้อนแม่พี่น้องเนาะ เอา อย่าลืม ลุงเด่นก็ฝากด้วยนะครับชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์
อ๋อ
ช่องลุงเด่น
หมด
ฝาก
ไป
กดไลค์กดแชร์ให้ลุงเด่นด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเด่นได้ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลุงเด่นก็กราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม